สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ มกราคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ก่อนเลย ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆ แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ อ่า คนวันอาทิตย์ห้าไม้เท้านะคะ สองไม้เท้านะคะ และหกเหรียญนะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะ ลมร้อนเนาะ ใจร้อนนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกับผู้อื่นเท่าไหร่นะคะนะ หรือบางทีก็อาจจะถึงขั้นทะเลาะกันได้นะคะนะ มีเรื่องอาจจะแบบว่า หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นได้นะคะ อ่า การรอข่าวข่าวใดๆนะคะ ก็รอสักนิดนึงถึงจะได้รับข่าวนะคะ บางคนมีแผนการเดินทางวางแผนที่จะเดินทางไกลนะคะเนาะ บางคนวางแผนถึงอ่า การต่างประเทศเลยก็เป็นได้นะคะ บางคนมีเรื่องของการงานความมั่นคงที่ดีนะคะ แล้วก็ อ่า เรียกว่าบางคนเนี่ยทำ พยายามจะหาทำเกี่ยวกับเรื่องขายข้ามชาติส่งออกอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะนะ มีหกเหรียญเข้ามานะคะ มีการดูแลบริวารเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าไม่ไปให้เขาก็เป็นผู้รับนั่นเองนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ บางคนก็จะแบบว่าได้สตางค์นะคะ บางคนก็เอาสตางค์ไปแบ่งปันให้พี่น้องญาติพี่น้องบริวารใช้นะคะ บางคนก็แบ่งปันเป็นปัจจัยสี่ต่างๆนะคะ อ่ะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่ะ จะมีข่าวดีโชคดีนะคะ หรือความรักดีๆ ได้พบเจอเร็วๆนี้นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบหก นี้แหละเนาะ มันเป็นดวงรายวันนะคะ อ่า ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะคะ สามใบให้คนวันจันทร์ อ่ะ คนวันจันทร์มีสามถ้วยนะคะ มีเจ็ดไม้เท้านะคะ มี strength นะคะ เขาบอกคนวันจันทร์นะ ดูทรงแล้วเหนื่อยค่ะ <laughs> มีทั้งเจ็ดไม้เท้า มีทั้ง strength นะคะ ต้องเหนื่อยแบบอดทนด้วยนะคะ ตรงคุณต้องใช้ความอดทนสูง แต่ว่ามันก็มีเรื่องดีๆแหละ เพราะว่าตัวคุณเองยังมีเรื่องได้เฮนะคะ มีเรื่องที่จะได้ชื่นมื่นชื่นใจมีความสุข หรือได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าได้ไปร่วมงานสังสรรค์งานวิวาห์งาน บุญงานกุศลงานที่มันเป็นงานรื่นเริงดีๆก็ได้นะคะ เข้าไปเกี่ยวข้องหรือบางคนได้พบเจอพูดพูดคุยกับคนที่เคยรู้จักและอยากจะเจอกันไม่ได้เจอกันนานเมาส์มอยเมาส์แตกอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไปกินหมูกระทะกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ มันก็มีเรื่องเหนื่อย มีทั้งเรื่องดีและเรื่องเหนื่อยนะ ต้องอดทนนะคะ ต่อไปขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่ามี The World นะคะ คุณอยู่ใน safe zone อยู่แล้วนะ The World ก็ทำอะไรก็เทวดาอวยชัยให้พรนะคะนะก็มีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ดีระวังตั้งครรภ์นะคุณผู้หญิงนะคะนะแล้วก็ อ่าเรื่องการเขาจะทักเรื่องการต่างประเทศด้วยนะคะการต่างประเทศก็ดีนะคะนะดีเด่นนะคะต่อไปไปต่อนะคะที่คนวันอังคาร สามใบให้คนวันอังคารนะคะมีสามไม้มีหนึ่งไม้เท้า มีเจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็มีคิงดาบนะคะเขาบอกคนวันอังคารนะมีโอกาสใหม่ๆนะคะนะหรือความมั่นคงใหม่ๆเกิดขึ้นคุณจะได้รับโอกาสนะคะหรือบางคนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะคะนะอ่าเขาบอกว่าคุณมีเจ็ดถ้วยอีกต่างหากก็จะ เรียกว่าคิดเยอะอะนะคะคิดโปรเจกต์นู่นนี่นั่นในหัวตอนนี้โอ้ยภาพมันเห็นนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยนะคะบางคนที่อยากทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเรื่อยเปื่อยนะคะบางคนก็ daydream บางคนก็คิดแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะบางคนคิดที่จะทำพร้อมกันหมดไม่ได้นะคะอ่ามี King of Swords อย่างนี้ก็คือ King ดาบเนี่ยนะคะต้องระวังเรื่องของผู้บังคับบัญชาหรือระวังทางด้านอารมณ์ของตัวเราเองพยายามอย่าเข้าปะทะกับคนที่มีอำนาจมากกว่านะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าไพ่ทักเป็นตัว Hermit นะคะนะก็อาจจะทักให้คุณทำบุญทำทานบ้างก็ได้นะสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะนะเขาก็ทักมาอย่างนี้เลยนะคะคนแสดงว่าคุณเนี่ยต้อง อ่าอาจจะการศึกษาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยคุณก็จะรู้เองแหละว่ามันมันในแขนงอะไรคุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรมาที่มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องการงานเรื่องที่แบบว่าเอออันนี้เรารู้น้อยไปเราต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมนั้นเป็นโอกาสให้เราแล้วนะคะชีวิตจะดีขึ้นอะไรก็ว่าไปนะคะตามนั้นเลยนะฮะต่อไปนะคะคนวันพุธบ้างนะคะ คนวันพุธมีหนึ่งถ้วยนะคะ มี ควีนดาบนะคะ มี The Fool นะคะ เขาบอกว่าคนวันพุธนะคะนะมีโชคมีลาภนะเจ้าเจ้าชะตาตอนนี้นะคะฟุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวมากนะคะอ่ามีโชคมีลาภบางคนมีความรักนะคะนะตอนนี้หัวใจคุณพองโตฟูลี่มากเลยนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีโชคดีด้วยนะคะถ้ายังไม่ได้ที่ผ่านมายังไม่ได้ก็วันที่ยี่สิบหกนี้เห็นดีกันแน่นะคะเพราะว่าเป็นไพ่เจ้าชะตาเจ้าชะตาค่อนข้างมีโชคนะคะในวันที่ยี่สิบหกนะคะทีนี้มามีเรื่องของ King Queen Sword แต่ต้องระวังคนหน้าตึงๆอย่าไปเข้าใกล้เขานะคะนะบางทีเนี่ยเขาอะคืออารมณ์เขาสุดซอยอยู่นะคะเขาก็ถ้าเราเข้าไปบางทีไปแหย่นิดนึงก็ ไปกันใหญ่นะคะโพร่งออกมากับเราเนี่ยพยายามอย่าไปเข้าใกล้คนหน้าตึงๆมึนๆเงียบๆนะคะนะคนที่แบบว่าเขาบางทีเนาะมัน หลังพิงฝาข้างหน้าอะไรมาฉันก็จะสู้แล้วประมาณนี้เขาเขาความรู้สึกเขามันสุดอะมันมันทนไม่ไหวแล้วนะมัน มันเหมือนจะ เราดันเข้าไปแหย่ไงเออมันก็จะกลายเป็นระเบิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใกล้นะคะนะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่คุณจะชิลๆเที่ยวเล่นนะคะนะมีความสุขดีนะคะหรือว่าอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะตามนี้เลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันพุธ อ่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะจากนี้นะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะคะนะตามนั้นเลยค่ะต่อไปนะคะคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี Chariot นะคะจะไปไหนคะ อ่าเนี่ยห้าสิบห้าสิบมาแล้ว <laughs> นะคะมี High Priestess นะคะอ่าสองสองสองหมดเลยคุณดูสินะแล้วก็มี Temperance นะคะมันมีนัยยะนะอย่างนี้เนาะนะคะเขาบอกว่าคุณนะในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะทุกอย่างห้าสิบห้าสิบนะคะทำอะไรก็เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก็แล้วกันนะมันเป็นเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเลยนะคะห้าสิบห้าสิบนะนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะหรืออาจจะเป็น big day ของคุณในวันนี้เลยอาจจะต้องไปลุยงานอาจจะต้องไปทำภาระหน้าที่ภารกิจใดๆนะคะซึ่งอ่าเหนื่อยหน่อยอะค่ะแต่ว่าคุณทำได้อยู่แล้วเพราะคุณเป็นถึงแม่ทัพนะคะนะไม่ต้องกลัวที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอารมณ์นะคะพยายามอย่าให้ด้านมืดเนี่ยมันครอบงำด้านสว่างนะคะนะคุณอย่าเป็นด้าน negative พยายามเป็น positive ให้มากนะคะนะอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของ temperance นะคะมันก็จะมีการวนลูปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะซึ่งมันอาจจะเป็นลูปของคุณที่คุณเคยวนไปแล้ววนไปอีกนะคะบางคนขึ้นแล้วลงลงแล้วขึ้นนะคะแต่หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นนะคะตามนั้นเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่าระวังเรื่องอารมณ์การ ประทะนะคะระวังผู้หญิงนะคะตามนั้นเลยค่ะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มี อ่ามีหนึ่งไม้เท้านะคะมีแปดเหรียญนะคะ มีหกดาบนะคะเขาบอกคนวันศุกร์เนี่ยคนวันศุกร์ไพ่ดีนะคะคนวันศุกร์เนี่ยมีโอกาสอะไรใหม่ๆมีความมั่นคงอะไรใหม่ๆนะคะนะมีเรื่องใหม่ๆมี เขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามันมีโอกาสดีเข้ามานะคะนะเป็นเรื่องของความมั่นคงก็ได้งานใหม่ก็ได้นะคะนะมีโอกาสใครหยิบยื่นให้นะคะเรื่องของการเงินก็ดีนะคะหยิบจับอะไรยังเป็นเงินเป็นทองหาเงินได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะงานที่ใช้ skill สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ตอนนี้นะคะอ่า movement สู่ทิศทางที่มันดีขึ้นไปช้าๆแต่ไปชัวร์นะคะมันก็จะค่อยดีดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือบางคนอาจมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์ระวังเรื่องของบริวารทีมงานหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนนะคะหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงไม่ลงรอยกันนะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะ มี The Sun นะคะ มี High Priestess นะคะ มี Ace of Wands นะคะเรื่องการงานนะคะดีนะมีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยความมั่นคงนะคะนะมีเดอะซันก็บุตรบุตรบริวารอาจให้โชคลาภหรือเขาบอกว่าวันนี้ดวงแข็งโป๊กนะคะนะมีแสงสว่างเฉิดฉายนะคะนะระวังเรื่องเดียวคือเรื่องของอารมณ์นะคะที่มันแปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะนะระวังเรื่องของอ่า อ่าเรื่องของคนที่ พูดจาไม่ค่อยจริงใจกับเราอ่ะมาพูดหลอกๆอ่ะนะให้ฟังดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะระวังคนแบบว่าหวานเสน่ห์แล้วก็มาหลอกมาล่อนะคะประมาณนี้ด้วยนะคะอืมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะขอไพ่ทับพิเศษดีกว่า อ่างานเยอะงานงานเยอะงานเข้านะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการงานดีนะนะคะนะวันนี้ก็ลุยๆไปนะคะตามนั้นสำหรับคนวันเสาร์จบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้างนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะสวัสดีค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ